หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
น้องบิง
อ่า
เลิกเล่นได้แล้วค่ะ ได้เวลาทำการบ้านแล้ว
ขอเล่นอีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ให้เวลาอีกสิบนาทีนะ
โอเค เดี๋ยวหนูไปนะ
เฮ้ย บิง เลโก้ติดหน้า
จริงเหรอ ไม่เห็นมีเลย
ใช่
ไหน
อ่ะ ลองดูกระจกสิ
ฮะ จริงจริงด้วย ติดจริงๆด้วย เอาไม่ออก อืม ก็ไม่เป็นไร ต่อเลโก้ต่อดีกว่า
เด็กๆ ได้เวลาทำการบ้านแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
ทำการบ้าน
ทำการบ้าน ทำการบ้านไปด้วย ต่อเลโก้ไปด้วย
บิงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เลโก้มันบวมขึ้น มันใหญ่ขึ้นอ่ะ บิง จริงๆ บิงมันใหญ่ขึ้น
จริงเหรอ จริงด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลย หนูแปะอีกข้างนึงด้วยก็ได้
เด็กๆ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ
โอเค
โอเค หิวพอดีเลย
หิวพอดีเลย
เฮ้ย บิง เลโก้ระบาดบนหน้าบิงอ่ะ มีเลโก้งอกขึ้นมาอีกอันนึงอ่ะ เนี่ย บิงลองจับดูสิ
ฮะ จริงด้วย ดีเลยงั้นงั้นเอาเลโก้มาเล่นด้วยดีกว่า
ไปกินใกล้หมดแล้วนะ
มีเลโก้เต็มหน้าก็ดีเนาะ จะได้มีเลโก้เยอะๆ
บิงเรามาต่อหอคอยให้สูงกัน
โอเคงั้นหนูจับตรงนี้นะ
จับข้างล่างด้วย มือหนึ่ง จะปล่อยมือแล้วนะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม ปล่อยมือ เย้ เสร็จแล้ว
เฮ้ยบิงเลโก้ระบาดจมูกบิงจริงๆเลโก้อ่ะมันมีลูกกระตาอยู่ตรงจมูกบิงด้วย
ฮะจริงเหรอ
ใช่บิงลองจับจับดูสิ
จริงด้วย อยากดูกระจกอ่ะ น่ารักอ่ะพี่บายน่ารักไหมล่ะพี่บาย
น่ารักนิดนึง อ๋อบิงไปคิดออกแล้วทำไมเลโก้มันงอกออกมา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนตอนที่บิงกินข้าวเลยเลโก้ก็งอกจากแก้มบิงมาตอนบิงทำการบ้านก็งอกมาตอนบิงกินข้าวก็งอกตรงจมูกมาแสดงว่าบิงอ่ะติดเล่นเลโก้
เด็กๆ ได้เวลาไปอาบน้ำแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูไป
จ้า
บิง บิง หน้าหนูทำไมมีอะไรเนี่ยเลโก้เต็มเลยอะ
เออ
ทำไมอะ
หนูรู้นานแล้ว
เอ้า
ตั้งแต่หลายวันแล้วอ่ะแม่
จริงปะ
ใช่
เฮ้ย ไม่นะ
พี่บายของพี่บายก็เลโก้งอกเหมือนกัน
เหรอ
ใช่
อ๋อตรงจมูกนะไปขอดึงนะ
ใช่ ได้
โอ้ยบิงเลโก้เราหมดแล้วอะทำยังไงดี
เออก็เอาจากแก้มหนูไง
โอเคโอเคไม่เอาอันนี้นะ
พี่ไบร์ทหนูเอาเลโก้ออก ออกหมดแล้วหนูไม่มีเลโก้ที่หน้าแล้ว
โอเคงั้นเราไปซื้อเลโก้กันต่อดีกว่า พ่อแบงค์หนูเจอเลโก้
ไบร์ท ไบร์ทชอบอันไหน
หนูเจอเลโก้อันนึงเป็น
นี่หรอ เลโก้ Inside Out นี่ครับทุกคน
โซนนี้จะเป็นเลโก้การ์ตูนดิสนีย์
เลโก้จากวอลต์ดิสนีย์ทั้งหมดเลย ว้าว นี่ อันนี้
แอเรียล
แอเรียล อันนี้ที่เป็น
เอ่อ
โมโมนาโมนาใช่ นี่นี่ก็โมนา นี่เป็นซินเดอเรลล่าสโนไวท์
อ่ะอันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็น
เนี่ย ตัวเนี้ย
ใช่ ลาพันเซล princess เจ้าหญิง
นี่มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์รถไฟ นี่ก็มิกกี้เมาส์ไหนสตีทเลโก้สตีทเหรอ ว้าว
เอล เอลซ่า
เอลซ่ามาทั้งปราสาทเลย
นี่ไง
อันนี้เราต่อแล้ว
เรามี
ว้า
ที่เราเก้าขวบอ่ะที่แบงค์ต่ออ่ะ
อันนี้ อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้เรามีของจริงแล้วเนาะไบร์ทต่อเสร็จแล้ว ดีมาก
เนี่ยใบเราต่อแล้ว
วันนี้ไบร์ทอยากได้อันไหนครับ ว้าว พิกซ่า Inside Out ต่อแล้วนะครับ จะมีอารมณ์ออกมาด้วยนี่เห็นไหม มีหัวใจ มีการ์ดออกมา มีหลายการ์ดเลย
ดูหนักๆแล้ว
ใช่
และอันนี้เขาเปิดได้ด้วยนะ
ใช่มันเปิดได้
ฮะ อ๋อเป็นตู้เซฟแบบเปิดได้เปิดปิดได้
เปิดได้ เนี่ย เป็นเลโก้แบบเปิดได้
โอ
ขยับขนาดนั้นหกขวบเองเหรอ
้เปิดได้
เนี่ย มีดาบอยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ใช่แล้วเขามีข้อมือให้บิงด้วยนะเห็นไหม
หกขวบเอง
มีข้อมือด้วยส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นเลโก้จากเกมเกม Minecraft เยอะเลยนี่นี่ก็เนี่ย
ใช่ เนี่ย มีแต่ละด่านแต่เขาเรียกว่าอะไรแต่ละ map
ใช่แต่ละ map
ฝั่งนี้ก็เป็นเกมเหมือนกันนะพ่อ
มีอีกเหรอ เลโก้เลโก้เยอะมาก
มาริโอ
มาริโอ
นี่น่าเล่นมากนะไอ้น่าต่อมากเลยพ่อ
อุ้ย ใช่น่าต่อมาก
เพราะว่าเลโก้เดี๋ยวนี้เขาทำให้มันแบบมี movement อะ
ใช
มันสามารถขยับเคลื่อนไหวอะไรได้เนี่ย
่ ขยับได้โอ้โห
นกก็จิกได้ นกอีก่อยปะเนี่ย
น้องอีก่อยก่อยก่อย ว้าว
เฮ้ยน่ารัก
นี่เป็นแบบมาทั้งเมืองเลย
นี่เป็นเป็นปราสาทเลย
แปดบวกแปด
ใช่
มาริโออ่ะ
ขวบบวก
เวลาที่เขาต้องผ่านด่านต่างๆ เขาจะไปช่วยเจ้าหญิงไง
ใช่ที่ปราสาทต่างๆ
ใช่ค่ะ
นี่แม่มาริโอรถไฟ
โอ้ย
เจ็ดขวบใช่
รถไฟน่าต่อเนาะ เรายังไม่เคยต่อรถไฟเลยอะ
รถไฟเก้าขวบเลยนะ
ไหนเก้าขวบอันไหนนี่เหรอ
ใช่
โอ้โหนี่เราจะต้องดูตรงนี้เนี่ยนะเวลาซื้อไปต่ออะ เราดูอายุ
แต่กี่ขวบแล้วก็ต่อได้หมดแหละ
แต่ใช่ใช่แต่แต่ถ้าสมมุติหกแล้วไปต่อสิบอย่างเงี้ยยาก
ใช่
อ่ะก็ยากใช่
อยู่ ถ้าถ้าแค่หนึ่งหนึ่งอะได้
ห่างกันแค่หนึ่งสองเนี้ยได้
หนึ่งสองอะได้
หนึ่งสองคืออะไร
ก็คือสมมติว่าบิงหกขวบบิงไปต่อของแปดขวบพอได้
อายุไง เจ็ดแปดได้ใช่
ใช่แต่ถ้าไปต่อของสิบขวบอะยาก
แล้วมีอีกนะคะพ่อ
มีอีกไหมครับ แม่แม่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ดูเลย
มาโซนนี้ อ๋อเป็น Friends ไง เป็น Friends เลโก้ Friends
อ๋อเลโก้เฟนตรงนี้อีกเยอะเลย
โซนนี้จะเป็น Friends ทั้งหมด เขาจะมากับเพื่อนๆค่ะ
โอเค ตรงนี้จะเป็นเลโก้คลาสสิกแม่
ใช่ ต่อเป็นรูปแบบต่างๆได้
ใช่
ไบร์ทเคยซื้อไปแล้ว
ตัวนี้เราเคยซื้อไป
นี่ อันนี้เป็น
โอ้โหเลโก้มาเวล
เป็นจักรวาล
เป็นแบบ
เป็นแบบมาเวลเลย
ครบเลยอ่ะ ทุก ทุกฮีโร่เลย
ใช่ ไอรอนแมนสไปเดอร์แมนโห นี่เยอะมาก
อันนี้แม่ไม่เคยดูเลยอะนินจาโกเนี่ย
ไหนครับ ไหน
เนี่ย
นินจาโกอ่ะพ่อก็ไม่เคยดู
เลโก้นินจาโกไม่รู้จักเลยอ่ะ
เป็นการ์ตูนนะ
อันนี้จะเป็นมาเวลแล้วนะ เป็นในส่วนของมาเวลนะทุกคน เด็กผู้ชายน่าจะชอบ
อุ้ย พ่อยังชอบเลยอันเนี้ยเนี่ย
นี่
สวยมาก
แม่คิดว่าส่วนใหญ่เด็กๆจะรู้จัก
สไปเดอร์แมนเหรอ
ใช
ใช่แบทแมนสไปเดอร์แมนกับแบทแมน
่ นอกจากมาเวลแล้วนะ ยังมีนี่
แฮร์รี่พอตเตอร์
รู้จักไหม
รู้จักสิ
บิงไบยังไม่เคยดูเนาะแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่สนุกนะแฮร์รี่พอตเตอร์
สนุกมากแล้วแบบ นี่นี่มาดูของน้องบิง อันนี้จะแบบ
โห
advance ขึ้นมาดูดิ
นี่ไง
พ่อ
โห
สิบแปดบวก
จริงปะสิบแปดหรออายุสิบแปดหรอ
ใช่
พ่อแบงค์ต่อได้ไหม
ต่อได้สิพ่ออายุสามสิบแล้ว
แต่ดูท่ายากมากเลย
ดูท่าแล้วพ่อจะต่อไม่ได้หรอ
มีมอเตอร์ไซค์ก็มีนะพ่อ
โหอันนี้คือแบบ
เป็น เป็นยี่ห้อรถเลยอะ
ใช่
เนี่ย อันนี้ก็เป็นของยามาฮ่า
นี่
อันนี้เป็นของเวสป้า
เป็น เวสป้าเลย
อยากสอนเนี่ย
อยากต่อ
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูอีกเรื่อยๆนะทุกคน
เลโก้ไดโนเสาร์ก็มีนี่
เฮ้ย หนูต่อได้ไหม
นี่ยานอวกาศต่างๆเยอะ
โอ้โห
พ่อหนูจะต่อได้ไหม
มาก
เก้าขวบ ต่อได้ไบร์ทอ่ะ
นี่มีโล่มีโล่ของใครนะกัปตันใช่ไหม
กัปตันอเมริกาอันนี้คือแบบลิขสิทธิ์เลยอะราคา
ใหญ่มากอันนี้เป็นเลโก้สำหรับเด็ก
ไหนครับ เลโก้เด็กจิ๋วอุ้ย
เด็กๆต่อได้หนึ่งขวบสองขวบ
แม่อันนี้เป็นเลโก้ที่ที่ชิ้นใหญ่
ใช่ต่อง่าย
หนึ่งหนึ่งขวบครึ่งก็เล่นได้แล้วนี่เลโก้ชิ้นใหญ่
ใช่ค่ะ นี่พ่อจะพาไปดู เป็น เลโก้เหมือนไม่ใช่แบรนด์เลโก้นะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่บิงบายชอบต่อมากต่อเยอะแล้ว
อ๋อเป็นแบรนด์ทางเลือก
เป็นของคลิปเพนะคะราคาก็จะย่อมเยาลงนิดนึงใครจำได้บ้างไม่รู้พ่อแบงค์ลงคลิปไปยัง
ใช่แบรนด์นี้ก็ดีเหมือนกัน ลงคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป
อันนี้บายเคยต่อแล้ว
ว้าวคุโรมิเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ที่เปิดออกมาได้อะเนี่ยเปิดออกมาได้
และเลโก้ของคลิปเพเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขยับได้ไหมกิฟ
ใช่นี่อะไรอีกอันนึงอันไหนใครจำได้บ้างอันไหนที่ไบร์ทต่อไปแล้ว
อันไหนนะอันไหนนะ
นี่อันแรก่
นี ปอมปอมบุริน
แล้วก็ออก
ล่าสุดเพิ่งต่อไป
อันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วและกำลังจะต่ออันนี้
คุโรมิ โอ้โห นี่เป็นกล่อง Hello Kitty
วันนี้เราเลยจะมาเอาตัวนี้
เอาให้ครบเลยใช่ไหมแม่
นี่
นี่
น้องโปเชโก
ชื่ออะไรนะ โปชาโค
โป
ใช่น่าน่าจะโปชาโกะแต่จริงๆอาจจะแบบสำเนียงนิดนึงเราไม่รู้จักชื่อ
ชาโก
น่าจะถูกแหละ เอาไหมเอาไหม
จริงๆอ่ะเนี่ยจริงๆแม่อยากได้ตัวอื่นแม่อยากได้ไมเม
อุ๊ยอันนี้สวยอะ
ไมเมกับ
แต่ว่าของไม่มีอีกแล้วเหรอ
กับชินามอนอ่ะแต่ไม่มีใช่
อันนี้กำลังต่อ
เดี๋ยวไบร์ทอยากได้ชินจังที่เป็นบ้านของเขาใช่ไหม
น้องไบร์ทอยากได้บ้านชินจังนะคะ
บ้านชินจังครับบ้านชินจัง
บ้านน่าจะไม่ยากเนาะ
น่าจะไม่ยากนะสำหรับ
ใช่ แต่กล่องเขาใหญ่อยู่นะเดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ เขาไม่ได้บอกว่ากี่ขวบ
นี
เขาจะมีบ้านมีทีวีมีโซนนั่งเล่นมีกระจกเปิดปิดใช่แล้วก็มี
่ เลื่อนได้ มีแม่
คุณแม่มิซาเอะกับชินจังชินโนสุเกะคุง